สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิการพลชนะม ห้าทับหนึ่ง เลขที่ สามสิบสี่ วันนี้จะมานำเสนอนิทานเรื่อง เคราน้ำเงิน มีชายฉกรรจ์ผู้หนึ่ง ถูกเรียกว่าเคราน้ำเงิน ตามสีหนวดเคราอันเป็นเอกลักษณ์เด่นของเขา แต่แม้นว่าตัวเขาจะมีรูปลักษณะเป็นเช่นใด ตัวเขาก็ยังมีหญิงมากมายผ่านเข้ามาในชีวิตสมรสแทบไม่ขาด ด้วยฐานะความเป็นอยู่อันสุขสบาย ชนิดที่ว่าแทบไม่ให้ฝ่ายหญิงต้องทำงานทำการอะไรเลยนั้น เพียงแค่อย่างเดียวที่เขาขอร้องจากภรรยาคนใหม่ที่เข้ามาอยู่ร่วมชายคา นั่นก็คือ ห้ามเข้าไปในห้องหนึ่งภายในบ้านหลังนั้น ซึ่งประตูได้ปิดล็อกไว้ด้วยลูกกุญแจที่ต้องใช้ลูกกุญแจที่เล็กที่สุดในพวงคันสะเดาะเข้าไปเท่านั้น แต่กลับทำให้ฝ่ายภรรยาสาวเกิดความสงสัย เพ่งพินิจไปที่รูกุญแจในห้องปริศนาอันมืดดำนั้น จวนวันที่เคราน้ำเงินออกไปทำธุระข้างนอกบ้านก็มาถึง ซึ่งก่อนไปเคราน้ำเงินก็ได้สั่งกำชับเรื่องห้องหวงห้ามนั้นเอาไว้ ก่อนจูบลาภรรยาและออกจากบ้านไป ซึ่งทันทีที่เคราน้ำเงินปิดประตูบ้านออกไป ภรรยาสาวผู้กุมพวงกุญแจ ก็หันละหลังจากสามีกลับมามองที่รูกุญแจของห้องปริศนาอีกครั้ง แล้วความอยากรู้อยากเห็นของเธอ ก็พาเธอค่อยๆเดินเลือกกุญแจดอกเล็กที่สุดออกมาจากพวง ตรงไปทำท่าว่าจะเสียบมันคันสะเดาะประตูดูปริศนาที่ซ่อนอยู่หลังประตูบานนั้น พอเสียงการขันลูกกุญแจสะเดาะกลอนดังขึ้นไม่นาน ประตูบานนั้นก็ค่อยๆเปิดแง้มอ้าออก แล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังประตูบานนั้น ก็ถึงกับทำให้เธอดวงตาเบิกโพลน เผลอทิ้งกุญแจลงบนพื้น ยกมือขึ้นมาปิดปากอย่างตกตะลึงไปชั่วขณะ หลังจากนั้นเมื่อเสียงกรีดร้องดังอย่างพลัดพรึงของภรรยาสาวในบ้านหลังใหญ่ ดังขึ้นเหมือนกับเสียงสัญญาณขอความช่วยเหลือ เคราน้ำเงินที่กำลังจะควบรถม้าออกไป ก็หันมาควบรถม้ากลับมา พร้อมกับขมวดคิ้ว มองดูไปที่บ้านหลังใหญ่ของตนอย่างกริ้วโกรธ สิ่งที่สร้างเสียงกรีดร้องสยองขวัญไม่หยุดให้แก่ฝ่ายภรรยาสาว นั่นก็คือ สภาพศพที่ถูกฆาตกรรมของคุณนายคนก่อน เป็นคนเดียวกับในรูปวาดประดับฝาบ้านหลังนั้น แล้วเสียงกรีดของเธอก็ถูกหยุดด้วยเงาร่างใหญ่ของเคราน้ำเงิน ที่กลับเข้ามายืนอยู่ข้างหลัง จวนเธอสะดุ้งตกใจ หลังจากนั้นประตูบานนั้นก็ถูกปิดลงอย่างทุรักทุเล ด้วยมือข้างหนึ่งของเคราน้ำเงิน ซึ่งราวกับว่าตัวเขาพยายามดึงฉุดรั้งร่างของภรรยาสาวเข้าไปข้างในห้องนั้น โดยที่มือของภรรยากำลังจับง้างบานประตู พยายามจะตะเกียกตะกายออกมาข้างนอกห้องฆาตกรรมนั้น ท่ามกลางเสียงกรีดร้องอันอื้อฉาว จากการถูกปิดปากไว้ของเธอ และไม่นานความพยายามของเคราน้ำเงินก็ประสบผลสำเร็จ ประตูของห้องปริศนาได้ถูกปิดสนิทกระแทกดังปัง แล้วไม่นานต่อจากนั้น เสียงกรีดร้องอย่างทรมานของภรรยาคนใหม่ที่ลอดออกมาจากรูกุญแจ ราวกับกำลังถูกฆ่าตายนั้น ก็ค่อยๆแหบหายไป เหลือเพียงความเงียบและปริศนาหลังประตูรูกุญแจบานนั้น
ก็บทสรุปของนิทานเรื่องนี้นะคะก็คือ ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์เนี่ยอาจจะนำมาซึ่งความอันตรายและก็ความน่ากลัวให้กับตนเองนะคะ เราเราก็จะมาวิเคราะห์กันที่เนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องนะคะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคุณนางชายคนหนึ่งนะคะ ที่ฆ่าภรรยาของตัวเองนะคะ เพื่อปิดปาก ห้องเรื่องของห้องแห่งความลับนะคะ ข้างในบ้านหลังนั้นนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยคำว่าเคราน้ำเงินก็ใช้เป็นคำที่ เรียกฆาตกรต่อเนื่องที่ชอบฆ่าภรรยาของตัวเองนะคะ ต่อมามาวิเคราะห์กันที่ ตัวละครค่ะ ตัวละครตัวแรกนะคะก็คือเคราน้ำเงินค่ะ เคราน้ำเงินเนี่ยเป็นคนที่โหดร้าย แล้วก็เป็นความเด็ดขาดในตัวเองมากๆนะคะ ส่วนคนที่สองนะคะก็คือภรรยาค่ะ ภรรยาเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้สงสัยนะคะ อยากรู้อยากเห็นไปทั่วเลยนะคะ ก็ อย่างที่เห็นนะคะ ผลที่ตามมาก็นำมา ซึ่ง จุดจบของชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นภายในคฤหาสน์ของเคราน้ำเงินค่ะ ขอบคุณค่ะ